สร้างชื่อให้กับประเทศไทยดังไกลไปทั่วโลกหลังจากที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือ วช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้นำผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมของนักวิจัยและนักประดิษฐ์ตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมประกวด ในงาน The Seventh China Shanghai International Invention Innovation Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ที่ผ่านมา ซึ่งผลการประกวดในครั้งนี้ปรากฏว่า น้ำมันงาดำสกัดเย็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรทิว่าแบล็คซีด สามารถคว้าสองรางวัลใหญ่จากเวทีระดับโลกมาครองได้สำเร็จ ได้แก่รางวัลเหรียญทองและรางวัลพิเศษ วีป้าสเปเชียลอวอร์ด โดยมีนายสถาพรปานศักดิ์ และนายอนัทประทีปสุวรรณ กรรมการผู้จัดการบริหารบริษัทนิวทริชั่น ไซแอนซ์ แลบบอราทอรี่ ประเทศไทยจำกัด เจ้าของแบรนด์โปรทีว่าแบล็คซีด และบริษัทชีวาออร์แกนิก จำกัด นำทีมเข้ารับรางวัลแห่งความสำเร็จ ถือเป็นความภาคภูมิใจและตอกย้ำความเชื่อมั่นให้กับวงการอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของไทยสู่ระดับสากล
ก็ดีใจครับที่ที่เราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะไปคว้ารางวัลในเวทีระดับโลกนะครับ ก็คือได้เหรียญทองเนาะแล้วก็ได้ รางวัล special ได้รางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลครับ ก็ เป็นความภาคภูมิใจขององค์กรเราครับ ก็รางวัล เซี่ยงไฮ้อินโนเวชันนะครับ ก็คือนวัตกรรมที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ ก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับ นักวิจัยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ แล้วก็มหาวิทยาลัย แล้วก็องค์กร แล้วก็องค์กรเอกชนต่างๆครับ นะฮะอันนี้เป็นรางวัลที่มอบให้กับ องค์กรแล้วก็สถาบันศึกษาครับผม ก็รางวัล วีป้า Award นะครับ ก็เป็นรางวัลที่เป็นรางวัลพิเศษอีกรางวัลหนึ่งคือเราได้เหรียญทองเนาะนะฮะแล้วก็ได้รางวัลพิเศษวีป้าอีกอันหนึ่งก็คือเป็น รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ มีศักยภาพสำหรับโครงการที่มีศักยภาพสูงกว่า ตัวโครงการอื่นๆนะครับ แล้วก็เกณฑ์ที่จะได้ ตัวรางวัลพิเศษเนี่ยฮะก็จะเป็นต้องเป็นโครงการที่ใหม่ นะครับ มีนวัตกรรมไม่ซ้ำนะฮะแล้วก็ มีการริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ มีประโยชน์ต่อสังคมนะฮะแล้วก็ มีการ เรียกว่าดึงนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ครับ แล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเห็นผลลัพธ์ได้จริงครับนำมาปรับใช้จริงได้ครับ
แน่นอนว่ารางวัลที่ได้รับอะค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางวชนะฮะหรือว่าสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ นะขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทางมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ซึ่งเป็นผู้วิจัยนะครับตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับในด้านการผลลัพธ์นะครับ ซึ่งวิจัยใน finish product เลย คือไม่ได้วิจัยในสาร raw material นะครับ แต่วิจัยในตัวสินค้าสำเร็จรูปของ ขององค์กรเราเลยนะครับ แล้วก็อีกมอหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ที่วิจัยในเรื่องของสารสกัดนะครับของทางผลิตภัณฑ์ขององค์กรเราครับผม
โอเค ก็ในเรื่องความโดดเด่นนะครับ ต้องบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์ โปรดิว่า Black Seed นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่น เนื่องจากว่าอย่างที่คุณนัทได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่ามีการทำวิจัยในตัว ผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ได้ทำการวิจัยในตัว raw material ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นผลลัพธ์ที่สามารถยืนยันได้ว่าตัวผลิตภัณฑ์นี้นะครับ สามารถจะ มีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของโครงสร้างของเซลล์นะครับ สามารถที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์กระดูกอ่อนได้ แล้วก็สามารถที่จะลดอาการอักเสบนะครับของเซลล์ต่างๆลงได้ครับ ประโยชน์นะครับสำหรับตัวน้ำมันงาดำสกัดเย็นต้องบอกว่าน้ำมันงาดำเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็น superfood นะครับที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ในแง่ประโยชน์สำหรับผู้บริโภคต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับโดยเฉพาะจากงานวิจัยที่เราได้ทำในครั้งนี้นะครับเป็นการยืนยันว่าตัวน้ำมันงาดำสกัดเย็นของโปรดิว่า Black Seed นะครับสามารถที่จะช่วยลดอาการอักเสบนะครับแล้วก็สามารถจะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์กระดูกอ่อนได้จริงครับผมต้องบอกว่ากลุ่มที่เหมาะนะครับก็หลักๆเลยนะครับก็เป็นกลุ่มของ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องของตัวข้อเข่านะครับที่เริ่มมีอาการเจ็บเข่านะครับข้อเข่าเสื่อมต่างๆนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีการเสริมสร้างแล้วก็ดูแลเข่านะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของคนที่ใช้ร่างกายค่อนข้างหนักนะครับ จะมีเริ่มมีภาวะ เรียกว่าเหมือนกับเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับปวดคอบ่าไหล่หลังนะครับร้าวลงขาต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์โปรดิว่า Black Seed นะครับในการที่จะเอามาดูแลร่างกายต่างๆได้ครับผมครับก็ในแง่ของกระบวนการทดลองของตัวโปรดิว่า Black Seed นะครับต้องบอกว่า เราทำการวิจัยในระดับเซลล์นะครับก็คือในห้องปฏิบัติการของมอเทคโนโลยีสุรนารีนะครับก็มีการเอาเซลล์ที่เราสนใจที่เราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าตัวน้ำมันงาดำโปรดิว่า Black Seed เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเซลล์หรือสามารถจะกระตุ้นเซลล์นั้นๆได้จริงไหมยกตัวอย่างเช่นนะครับเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าตัว เซลล์กระดูกอ่อนเนี่ยนะครับมันสามารถจะเพิ่มขึ้นได้จริงไหมนะครับเมื่อได้รับตัวผลิตภัณฑ์โปรดิว่า Black Seed เข้าไปแล้วนะครับก็ปรากฏว่า ยี่สิบเอ็ด วันนะครับตัวเซลล์กระดูกอ่อนเนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างตัวเองขึ้นมาได้นะครับอย่างมีนัยยะนะครับหรือส่วนที่สองเนี่ยก็คือเราไปดูเรื่องของการลดการอักเสบของพวกข้อต่อต่างๆเราก็เอาเซลล์ของตามข้อต่อต่างๆนะครับมา ทำการทดลองแล้วก็ดูภาวะการลดการอักเสบก็สามารถที่จะลดการอักเสบได้จริงครับ ในแง่ของการจะ ต่อยอดนวัตกรรมตัวนี้นะครับต้องบอกว่า ในตอนนี้เองนะครับเราบริษัทเนี่ยก็คือได้ ทำการร่วมทำการทดลองนะครับกับ สถาบันวิจัยที่ประเทศเยอรมันนะครับก็ประมาณช่วง ปลายเดือนนี้นะครับก็จะเห็นผลการทดลองที่เยอรมันแล้วนะครับซึ่งตอนที่เราไปทำที่เยอรมันเนี่ยจะมีการทดลองในระดับที่สูงกว่าที่เราทดลองในเมืองไทยเนื่องจากว่าเวลาที่เราทานตัวผลิตภัณฑ์เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันต้องผ่านกระบวนการย่อยของร่างกายนะครับผ่านการดูดซึมต่างๆนะครับซึ่งเราก็อยากจะทดสอบให้มั่นใจว่าถ้าผ่านกระบวนการต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับตัวผลิตภัณฑ์โปรติว่าแบล็คซีดเนี่ยยังจะสามารถออกฤทธิ์ได้เหมือนกับที่ทดลองในในห้องปฏิบัติการในเซลล์ระดับเซลล์หรือเปล่าครับ
ครับก็สำหรับผู้ที่สนใจจะดูแลสุขภาพนะครับ ก็อยากให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ มีความ น่าเชื่อถือนะครับมี เครื่องหมายออยอรับรองนะครับแล้วก็มีงานวิจัยรองรับ นะครับเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของของตัวเองครับ
ช่องทางปัจจุบันนะครับก็คือเรามีช่องทางจำหน่ายค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับร้านขายยาทั่วไปนะครับ ท็อปนะครับโลตัสบิ๊กซีนะครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ Shopee Lazada TikTok นะครับ ทุกที่นะครับมีผลิตภัณฑ์โปรดิว่าแบ็กซีดจำหน่ายอยู่ทั้งหมดทุกช่องทางครับผมพร้อมมากๆสำหรับลูกค้าที่จะเลือกหาได้ตามความสะดวกเลยครับ